ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ การจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เปิดดำเนินการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยระดับชั้นที่เปิดการเรียนการสอนคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นายวีรพล ทิกะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ นางพิไลลักษณ์ ประพฤติชูวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ ดูแลห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ นางสาวลักษมี จันทราช หัวหน้าห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวดวงใจ พรหมบุญ ครูผู้สอนสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางประทินพร กองจันทร์ นายนิรันดร์ ตรีสอน นางสาว Kornwika เพชรบุรณิน ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางจามีน ประทุมมาศ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวรักษมี จันทราช ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ นางสาวชลดา จันทิมา และ Teacher เนเมน ยูซุส โครงสร้างหลักสูตร การพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐาน จำนวนทั้งหมด เก้า วิชา รายวิชาเพิ่มเติม จำนวนทั้งหมด เก้า วิชา กิจกรรมด้านการเรียนการสอน ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ การศึกษาดูงาน ณ ประเทศมาเลเซีย ผลงานนักเรียน ตัวอย่างนวัตกรรมนักเรียน
แนวคิดในการสร้างแบบจำลอง คือสะท้อนให้เห็นความเป็นจริงในระบบสุริยะ และให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากแบบจำลองนี้คือ ให้นักเรียนรุ่นถัดไป ที่สนใจในการเรียนเรื่องระบบสุริยะได้เรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูจะเดินมาตามบันได และเข้าไปในกล่องจะไปหาอาหารแล้วมันจะร่วงลงไปอย่างนี้ ประโยชน์ก็คือนำของเหลือใช้ที่ไม่ได้ใช้งาน มาทำให้เกิดประโยชน์ แทนที่จะนำไปเผาซึ่งก่อให้เกิดมลพิษ ขอบคุณครับ
ตรงนี้จะมีเครื่องปั๊มจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อปั๊มน้ำขึ้นไปในคลองครับ เมื่อปั๊มน้ำเข้าไปในคลอง ต้นไม้แต่ละต้นจะทำการเอารากออกมา เพื่อทำการดูดซับน้ำครับ ตรงนี้เราจะมีหินกรวดเพื่อทำการให้น้ำตกตะกอนเกิดการกรองให้น้ำสะอาด และเมื่อน้ำไหลออกมาทางนี้จะเกิดจะเกิดคลองไส้ไก่ และเมื่อถึงจุดจุดนี้ ตรงนี้จะมีทรายเพื่อทำการกรองละเอียด และทำให้เกิดน้ำสะอาดและไหลตกลงมาในสระเป็นน้ำหมุนเวียน เราจะทำการปลูกหญ้าแฝกเพื่อทำการกันดินกันหน้าดินถล่มครับ ขอบคุณครับ